เฮ้ย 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 เฮียต้า เฮียโจ๊กเฮ้ยไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮีย เฮ้ยไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮียเฮ้ย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเฮ้ยไม่เล่นเฮ้ยเฮียต้าไอ้โจ๊กเฮ้ยไอ้สัตว์ไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮ้ย โอ้ยสัตว์ คุยแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยทุกเทป
เดี๋ยวไอ้โจมันหาเจอ
หาเจอเหี้ยอะไรไอ้สัตว์กูว่าแล้วงานแม่งคนละตู้ ไอ้สัตว์เอ้ยกูก็ไอ้เหี้ยนั่งลุ้นแม่งโคตรมืดเลยเหี้ยแม่งมีมุมอยู่สองฝั่งข้างบนเหี้ยกูนั่งไอ้สัตว์แสงข้างนอกไอ้เหี้ยเมื่อไหร่แม่งจะมาโคตรอยากให้แม่งเจอเลยเหี้ยอยากให้แม่งเจอกูเหี้ยได้ออกสักที เหี้ยพอจะพักกูได้เทปกาวไอ้เหี้ยเอาแล้วไงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเขาจะมือมือแม่ง
สุดยอด
acting กลัวเหมือน
เหมือนเหมือน
เหมือนพ่อของจริงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอางี้ดีกว่า
อะไรอีกมึงเนี่ย
เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับพี่เอโดนแกล้งไปแล้วงั้นให้พี่เอหามั่ง
มึงไม่ต้องมาทำกระติบกระตาบแหมดูเป็นมิตรแหมเป็นมิตรกูเหลือเกิน
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับต่อไปครับ
ไอ้เหี้ย เราเราจะคำว่าเราคืน
ต่อไปครับ
ไอ้สัตว์ถึงว่าแม่งยอมหาง่ายๆเหี้ย
ผมจะให้ พี่เอ
เฮ้ย
โอ้ยกูอีกแล้ววะกูอีกแล้ววะโอ้กูต้องหาอีกแล้ววะไอ้เหี้ยโอ้
คุณผู้ชมครับ